ผู้ใหญ่เริ่มเรียนเปียโนที่ไหนดี วันนี้มี 3 checklist นี้มาให้นะครับ พอรู้จุดประสงค์รู้ความต้องการของตัวเองแล้ว ว่าตัวเองเป็นสายคลาสสิกหรือสายเพลงป๊อปเพลงฮิต ทีนี้ก็มาสู่ 3 checklist นี้ครับ checklist ที่ 1 นะครับ เลือกสถาบันที่มีการสอนผู้ใหญ่หรือหลักสูตรสำหรับผู้ใหญ่โดยตรงครับ เพราะว่าต้องบอกตรงๆนะครับว่าการเรียนการสอนเปียโนสำหรับเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยต่างกัน เพราะบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราโตแล้วเนาะจะให้มาเรียนหนังสือเล่มเด็กๆ มันก็อาจจะไม่สนุกแล้วก็ไม่ตอบโจทย์เรามากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีเพลงแบบฝึกหัด ซึ่งก็อาจจะเป็นเพลงที่เราไม่อยากเล่นอีก ก็จะทำให้การเรียนของเราน่าเบื่อมากเลย 2. ดูเรื่องของระยะเวลาของหลักสูตรครับบางหลักสูตรมีระยะเวลา 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน หรือเป็นปี 2 ปี 3 ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาตรงนี้ประกอบด้วยนะครับ ต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าการที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยเรียนเปียโน 3 ปีกว่าจะเห็นผลเราก็ไม่โอเคใช่ไหมครับ แต่เรียนกับครูต้นใช้แค่เดือนเดียวเองนะ 3. จัดสรรเรื่องงบประมาณให้ดีนะครับ การลงเรียนมีค่าใช้จ่ายนะครับเลือกค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมกับเรา อย่าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายของแต่ละโรงเรียนนะครับ ให้เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายกับผลลัพธ์ที่เราจะได้สิ่งนั้น 3. เมื่อลงทะเบียนเรียนแล้วให้เลือกครูที่ตรงจริตเรามากที่สุดครับ ข้อนี้ครูต้นจะเน้นย้ำเลยนะครับ แล้วก็จะบอกกับทุกๆท่านตลอดที่จะมาถามครูต้นว่าเรียนที่ไหนดีเนี่ย เพราะว่าการสอนของครูเคมีของครูเนี่ยมันแปรผันตามความชอบของเราโดยตรงเลย จะทำให้เรารักเปียโนหรือเราเกลียดเปียโนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกครูที่เคมีตรงกับเราเข้าใจเราแล้วก็จริตตรงกันนะครับ